ช่วงแรกวันนี้นะคะ จะเป็นช่วงของ New Influencer ค่ะ เราจะมารับฟังนะคะสำหรับ ห้า ข้อดี WELLSPA เหมาะสำหรับใครคุ้มค่ากว่าอย่างไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะจากสุดยอดผู้นำที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตำนานของ Nu Skin เลยนะคะ ตัวท่านเองเนี่ยอดีตเคยทำงานประจำค่ะ อยู่ไฟแนนซ์ที่ติดอันดับ top ห้า ของประเทศนะคะ แล้วก็ตัดสินใจค่ะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนำเข้าอะไหล่เดินเรือทะเลจากต่างประเทศค่ะ และตัวท่านเนี่ยได้มาพบกับสุดยอดโอกาสธุรกิจ Nu Skin วันนั้นตัดสินใจ all in นะคะ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจ Nu Skin แบบ full time เลย ปัจจุบันตัวท่านประสบความสำเร็จมากๆค่ะในตำแหน่งนะคะ Executive Brand Director และ Circle of Excellence One ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์เลข แปด รัวๆเข้ามาในช่องแชทนะคะ แปดแปดแปด นะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ สุดยอดโค้ชของเราในวันนี้ค่ะ พี่เอื้อยสราลีผลเกิดค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอื้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องส้มโอนะคะ แล้วก็อรุณสวัสดิ์นะคะ ว่าที่ทีม Elite ทุกท่านนะคะ แม้ใครนะคะ ช่างเลือกหัวข้อนี้ที่ให้พี่ เพราะว่าพี่เป็นตัวตึงสายนวดจริงๆนะคะ แล้ววันนี้ตัวพี่จะมาพูดก็คือเครื่องนี้นี้เลยเห็นกันไหมนี่เลยเครื่องเอาไว้ที่หน้านี่ เครื่อง WellSpa ไอ โอ นะคะ ถามว่าก่อนอื่นนะคะ พี่เดี๋ยวสักครู่นะคะ น้องส้มโอขอแชร์นิดนึงก่อน รอสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวนะ อ่า เรามาดูตัวเครื่อง WellSpa ไอ โอ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะคะอ๋อก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะผู้เปิดโอกาสแล้วก็ผู้นำสูงสุดของเรานะคะ คุณตรินกับคุณจิราวัลย์วิชัยดิษฐ์ที่ให้พี่ได้มาแบ่งปันในวันนี้นะคะอ่ากดสองสี่สองนะคะ มีคนกดมาล่วงหน้าแล้วให้กับคุณตรินกับคุณจิราวัลย์ส่งไปถึงที่กรีซเลยโหน่าอิจฉามากเลย ล่องเรือสำราญกันอยู่นะคะอ่าเราทุกคนก็ต้องตั้งเป้านะคะ ทีม Elite Trip ปีหน้าเซาท์แอฟริกานะคะ ก็ไปด้วยกันนะคะ ก็พี่ก็จะเต็มที่นะคะ กับการที่จะทำตั้งเป้าทีม Elite Trip นะคะ ก็อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เราอยู่ในสังคมเขาเรียกอะไรสังคมก้มหน้าใช่ไหมอ่าพอก้มหน้าวันก่อนไปนั่งเอ่อไปรถไฟฟ้า คือไม่น่าเชื่อเลยเนอะไม่มีไม่ทุกคนเนี่ยนะอยู่กับโทรศัพท์มือถือกันหมดเลยแล้วลองคิดดูว่าอยู่นานๆเนี่ยอะไรที่ตามมาคือปัญหาคอบ่าไหล่นะคะเออเป็นแบบทุกคนเป็นตัวตึงกันหมดเลย อย่างพี่นี่ก็เป็นตัวตึงเหมือนกันนะคะ ชอบนวดมากเลย แต่เชื่อไหมตั้งแต่มีเครื่อง WellSpa ไอ โอ เนี่ยนะ ครึ่งปีแล้วนะที่ไม่ได้ไปนวดเลยอะเรามีมีเหมือนเหมือนมีหมอนวดประจำตัวอยู่ในตัวของเราอ่าตัว WellSpa เนี่ยก็จะประกอบด้วยนะสองตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็เป็นตัว Activator เนี่ยตัวนี้จะช่วยกระตุ้นนะคะ ตัวหลอดยาวๆเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนนะคะของระบบ น้ำเหลืองในร่างกายนะคะแล้วก็ ยังช่วยปรับสมดุลนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายนะคะจากความเมื่อยล้าหลังออกกำลังกายนะคะและยังมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า three in one เลยนะคะ คืออีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่สามารถช่วยนะคะกระชับผิวทำให้ผิวดู firm แล้วก็ช่วยลดเซลลูไลท์นะคะนี้เรามาดูว่าตัว WellSpa ไอ โอ เนี่ยประโยชน์ของมันคืออะไรประโยชน์ของมันก็คือช่วยกระตุ้นกระชับปรับสมดุลของร่างกายกระตุ้นอะไรก็คือกระตุ้นการไหลเวียนนะคะของของเหลวในร่างกายเนี่ยนะคะชื่อและยังช่วยกำจัดพิษต่างๆเนี่ยออกจาก ที่มันมีโดยธรรมชาติเนี่ยออกไปด้วยนะคะแล้วยังช่วยนะคะกระตุ้นบำรุงผิวอย่างอ่อนโยนทำให้เรารู้สึกสดชื่นทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์นะคะและปรับสมดุลก็คือช่วยนวดนะคะนวดผ่อนคลายร่างกายให้มีความสมดุลนะคะให้เรารู้สึกสบายให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ยังช่วยปลุกกล้ามเนื้อนะคะให้พร้อมสำหรับการออกกำลังกายและการผ่อนคลายหลังออกกำลังกายแล้วยังช่วยกระชับนะคะลดเลือนเซลลูไลท์พร้อมบำรุงผิวนะคะเพื่อทำให้ผิวเราเรียบเนียนพี่บอกเลยนะว่านวดด้วยเครื่อง WellSpa เนี่ยนะคะ ถ้าใครได้ลองเนี่ยนะจะรู้เลยว่าหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยผิวเนี่ยจะเนียนจับไปนี่รูปโอ้โหผิวนี่จะลื่นมากเลยนะคะใครยังไม่ได้ใช้เนี่ยต้องไปลองเลยนะตอนนี้ตัว WellSpa ไอ โอ เนี่ยนะคะเขาใช้กระแสที่เรียกว่า Microcurrent นะคะกระแส Microcurrent คืออะไรมันเป็นการส่งนะคะกระแสไฟสลับแบบอ่อนๆเนี่ยไหลเข้าสู่ชั้นผิวนะคะโดยผ่านเยื่อหุ้มผิวเยื่อหุ้มเซลล์ของผิวหนังและก็กล้ามเนื้อนะคะช่วยให้เกิดการไหลเวียนนะคะอยู่ในผิวและยังช่วยให้ผิวเนี่ยดูดซึมวิตามินและก็ยังบำรุงนะคะผิวให้ดียิ่งขึ้นด้วยประโยชน์ของตัว WellSpa ไอ โอ เนี่ยนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของการช่วยลดอาการบวมนะคะแล้วก็ยังช่วยขับของเสียในระบบของน้ำเหลืองนะคะช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนนะคะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดเมื่อยแล้วยังช่วยลดเซลลูไลท์โอ้โหประโยชน์เยอะมากเลยจริงๆมันมากกว่าห้าข้อด้วยนะประโยชน์ของตัว WellSpa ไอ โอ เนี่ยแบบ ช่วยเราได้สารพัดเลยแต่นี้ตัว WellSpa ไอ โอ เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างที่เราจะได้มานะคะก็คือตัวเครื่องนะคะแล้วก็จะมีตัว Body Activating Gel นะคะแล้วก็ Body Serum แล้วก็สายชาร์จนะคะที่เขาให้มาในชุดนะคะตอนนี้มาดูว่าอ่าอย่างเมื่อกี้นี่พูดถึงตัวตึงนะคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของคนที่ใช้นะคะจะสังเกตเห็นเลยว่าหลังจากที่เขาใช้ผ่านไปสิบนาทีเนี่ย ถ้าถ้าดู ขอโทษนะคะ ถ้าพี่ได้ไปเอารูปอันนี้มาจากของของลูกค้าของท่านใดก็ขออนุญาตไว้เลยนะคะ จะสังเกตนะเขาจะมีเส้นขีดแดงๆเนี่ยนะคะ แล้วพอหลังจากใช้สิบนาทีเนี่ยที่มีลูกศรเนี่ยชี้ลงมาเนี่ย คือมันลดบวมอ่ะ มันลดนูน พี่นะบอกเลยนะ ตัวพี่เนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยโหแบบว่าต้องบอกมันเป็นโหนกขึ้นมาเลยนะ แล้วเวลาพอทำแล้วเนี่ยมันยุบลงไปเลย อาการบวมมันยุบพวกเอ็นพังผืดหรืออะไรที่มันเกาะเรามานาน เพราะเราเป็นคนที่แบบก้มหน้าตลอดเวลาใช้โซเชียล แล้วก็ขับรถเยอะนะคะ เนี่ยแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลย อ่า คุณก้อยบอกว่าฟินใช่ ใครได้ลองใช้แล้วฟินมากๆเลยกับ WellSpa ไอ โอ นะคะ แล้วก็มาดูในเรื่องของโหเส้นเลือดขอดเนี่ยพี่บอกว่าคนเป็นกันเยอะมาก แล้วก็พี่เองเนี่ยมีลูกค้า WellSpa ไอ โอ เนี่ยที่เห็นผลลัพธ์จากเส้นเลือดขอดเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ จะสังเกตเห็นเลยอย่างรูปนี้เนี่ยเอ่อตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ผ่านไป ยี่สิบ วันใช้ WellSpa ไอ โอ แล้วเห็นไหมเส้นเลือดไอ้ที่มันนูนๆเนี่ยนะคะ มันยุบลงไปเลยอ่ะ เส้นเลือดขอด เส้นเลือดขอดนี่อย่า อย่า อย่าปล่อยไว้นะคะ อันตรายเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดมันไปอุดตันตรงไหนเนี่ย เลือดไม่วิ่งผ่านไม่เข้าหัวใจเนี่ย เส้นเรื่องปัญหาเล็กๆเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วมาดูอันนี้ อันนี้ลูกค้าพี่เองนะคะ ไปทำตั้งแต่วันแรกเลยอาจจะเห็นนะทางซ้ายมือบนน่ะ เส้นเลือดนะปูดขึ้นมาเลย พอทำครั้งแรกเลยนะ ยุบไปเลยอ่ะ ไอตัวเส้นเลือดขอดของเขาคือ คือลูกค้าบอกว่าปวดมากเลยขาเนี่ยเดินแทบไม่ได้ เพราะว่าปวด เพราะเส้นเลือดมันอุดตัน เหมือนเลือดมันไหลเวียนไม่ดีอ่ะ แล้วดูนะ พอรับ เอ่อ พอใช้ WellSpa ไอ โอ เขาสั่งซื้อไปใช้ไปได้สองอาทิตย์เนี่ย เห็นไหมเส้นเลือดขอดเนี่ยยุบไปเลยหายไปเลย มันคือมันเป็นการเดรนน้ำเหลืองที่ดีอ่ะ ทำให้แบบการไหล เอ่อ ระบบน้ำในร่างกายมันไหลเวียนดีขึ้นนะคะ อ่า มาดูนี่ก็ปัญหาเส้นเลือดขอด รู้สึกว่าตัวอย่างของเส้นเลือดขอดนี่จะเยอะนะ ใครที่มี เอ่อ ลูกค้านะ ที่เป็นมีปัญหาพวกที่ยืนนานๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยอันตรายนะ บอกเขาเลยว่าให้เอาไปเลย WellSpa เนี่ยนะ ถูทุกวันเลยเนี่ย มันจะเส้นเลือดที่โป่งเนี่ย มันจะยุบลงในทันทีเลยนะคะ อ่า นี่ก็ปัญหาเส้นเลือดขอดเหมือนกัน รู้สึกรูปตัวอย่างจะมีแต่เส้นเลือดขอดนะ เอ่อ เพราะมันเยอะจริงๆ แล้วคนที่เพื่อมันเห็นชัดนะ ถ้าเกิดว่าอย่างอื่นเนี่ย อย่างเรื่องบวมหรืออะไรเนี่ยนะ ต้องมีการวัดไว้อะไรไว้ มันถึงจะ มันถึงจะเห็นนะคะ แต่เส้นเลือดขอดเนี่ยโห มันเห็นชัดๆเลยอะว่ามันยุบลงนะคะ และนี้ก็คือลดบวมจะเห็นไหมทางด้านซ้ายมือเนี่ยเท้าเนี่ยบวมมากเลย แต่พอหลังจากที่ใช้ WellSpa ไอ โอ ไปแล้วเนี่ย อาการบวมเนี่ยมันยุบลงในทันทีเลยนะคะ หลังจากที่ใช้ครั้งแรกเลยนะคะ แล้วยิ่งใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มันก็จะ มันก็จะดีขึ้น การเดินการเหินก็จะดีขึ้นนะคะ อ่า นี่ก็นอกจากนั้นนะคะ นอกจากในเรื่องของการรักษาในเรื่องของ เอ่ ออฟฟิศซินโดรมหรือเส้นเลือดขอดหรือเรื่องบวมเนี่ยมันยังอีกตัวหนึ่งของมันนี้ยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดเซลลูไลท์ได้ด้วยเห็นไหมคะอันนี้ก็ภาพนี้ก็ค่อนข้างชัดเลยว่าเซลลูไลท์นี่เซลลูไลท์เนี่ยหายไปเลยนะใครที่มีเซลลูไลท์เยอะๆนะรีบไปตำมาเลยนะเดือนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมเซลลูไลท์เนี่ยเซลลูไลท์นี่ไม่ง่ายเลยนะในการที่จะทำให้มันหายไปได้เนี่ยนะคะจะเห็นได้ชัดเจนอ่าโอ้โหอย่างนี้นะ โอ้เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าถ้ามีคนมานวดให้มาใช้ WellSpa ไอ โอ แล้วนวดให้เราได้ก็จะดีเลยนะเพราะข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ยุบยุบไปเลยอ่ะเห็นไหมฮะเป็นเอวคอดไปเลยอ่ะอันนี้นี่นะถ้าทำทุกวันนี่นะคุณไม่ต้องไปสถานเสริมความงามเลยมีไว้ที่บ้านนี่เอวคอดเลยนะเนี่ยอ่านะคะอ่ารูปใครก็ไม่เท่ารูปเรา ตอนอันนี้เป็นรูปตอนที่บริษัทเปิดตัวนะแล้วก็เขาก็ให้เราได้ไปทดลองใช้นะคะจะเห็นเลยว่าพุงพี่อันนี้พี่เองนะคะไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะคะพุงมันยุบไปเลยอ่ะทำแค่ห้านาทีอ่ะวัดไว้เนี่ยยุบไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณน่ะจะต้องมีรูปเงินล้านของตัวเองเก็บไว้ด้วยนะในการที่จะเอาไปโชว์คนอื่นเพราะรูปเอ่อรูปในตำนานถูกต้องค่ะ <laughs> นะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราถือว่าโชคดีนะที่มีพุงใหญ่เนี่ยใช่ไหมมันก็ลดพอมันลงแล้วมันก็เห็นชัดเลยเห็นไหมไอ้ที่ห้อยๆเนี่ยมันหายห้อยไปเลยนะคะอ่าตอนนี้พี่จะให้ดูเปรียบเทียบมีอยู่วันหนึ่งไปเดินงานสุขภาพนะคะแล้วก็ไปเห็นอันเนี้ยในบูธบูธเนี้ยนะคะที่เขาบอกไว้เลยว่าเอ่อจะช่วยเครื่องมือของเขาเนี่ยนะเราไม่รู้หรอกชื่อเครื่องอะไรนะคะใหญ่ๆเห็นไหมทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะเขาคิดเป็นคอร์สนะคอร์สหนึ่งเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะคอร์สคอร์สหนึ่งเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย แต่ว่าใครที่ไปในงานเนี้ยแก้ปวดเมื่อยนะเหมือนของเราเลยแต่เครื่องใหญ่มาก คอร์สหนึ่งเนี่ยนะเขาคิด เจ็ดพันสองร้อย แต่ใครที่ไปในงานเนี่ยเขาคิด สี่พันห้าร้อย นะคะแค่สี่ครั้ง สี่พันห้าร้อย สี่ครั้งเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ เออเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว WellSpa ไอ โอ ของมี WellSpa ไอ โอ เนี่ยติดบ้านดีกว่าไหมอ่ะนะพอสี่ครั้งก็เลิกก็เลิกก็ก็ไม่ได้ทำแล้วอ่ะแล้วไงอ่ะมันก็กลับมาเป็นเออหมื่นแปดขอบคุณมากที่ช่วยพี่คิดนะคะหมื่นแปดแล้วนะแต่ทำได้แค่สี่ครั้งเองนะสำหรับไอ้เครื่องใหญ่ตรงนี้เราก็ต้องไปเสียเวลาเดินทางไปให้เขาทำอีกนะแต่ว่าจะบอกข่าวดีใครที่ยังไม่มี WellSpa ไอ โอ นะคะอ่าคุณไม่ต้องไปจ่ายหมื่นแปดแล้วนวดได้แค่สี่ครั้งเองนะแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเอ่อแปดครั้งนะคะเอ่อ แปดพันห้า อ่า สิบหกครั้ง หมื่นหกพัน เนี่ย โอ้โห คุณคิดดู ถ้าคุณมี WellSpa ไอ โอ แล้วเดือนนี้เป็นยังไง แทนแทนเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ใครที่ยังไม่มีแล้วก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะมีดีไหมใช่ไหม ตัดสินใจเลยไม่ต้องคิดเยอะ พี่คิดแทนให้ก็ได้ เดี๋ยวพอจบซูมเนี่ยไปซื้อเลย เพราะเดือนนี้โปรโมชั่นของเขาก็คือว่าซื้อหนึ่งปกติเนี่ยนะ ถ้าก่อนเดือนนี้เนี่ยนะ คุณก็จะได้แค่ตัวเครื่องนะคะ สายชาร์จ แล้วก็เจลสองหลอดเนี่ยนะคะ ที่เกี่ยวกับเซลลูไลท์แล้วก็ออฟฟิศซินโดรม ตอนนี้เดือนนี้เขาแถมมาให้อีกหนึ่งหลอดนะคะ โอ้โห ถูกันให้สบายใจไปเลย ถูกันให้คอหายตึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะบอกเลยว่าเดือนนี้นะคะ ใครไม่มีรีบไปซื้อเลย ประหยัดสุดๆ เพราะว่าราคาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ แต่ว่าคุณไปนวดอันนั้นนะสี่ครั้งนะ เท่าไหร่แล้ว หมื่นแปดพัน แล้ว ทุกบ้านต้องมี มีแล้วจะคุ้มมากๆ แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะและอะไรที่สำคัญคุณดูนะ เดี๋ยววิทยากรท่านต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องอินเดีย แล้วถ้าอินเดียเปิดนะคุณนะ แล้วก็พุงย้อยๆ พุงกะทินะนะ ไถๆกันจงยุบยุบเนี่ย ทุกคนในห้องนี้เป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะคะ วันนี้ก็พี่ขอฝากเรื่อง WellSpa ไอ โอ ไว้แค่นี้นะคะ วันนี้ก็ขอแบ่งปันแค่นี้ค่ะ น้องส้มโอ ขอบคุณมากค่ะ
ขอย้ำงานสัมมนากับ โอ ที จี ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ